นะลูกนะ ไม่ต้องไปสนใจชีวิต มันก็แค่เกิดมาแค่เป็นชีวิต ตายไปก็ไร้ชีวิตใช่ไหมเล่า ดังนั้นเมื่อมีชีวิตต้องมีความสุข ถ้ายังหายใจอยู่นะ ต้องหายใจอย่างมีความสุข อย่าหายใจอย่างมีความทุกข์ ไอ้ทุกข์ใครก็มีได้ แต่มันต้องปลดเปลื้องมันออกให้หมดให้ได้ นะลูกนะ เกิดขึ้น ตั้งอยู่ ดับไป เป็นเรื่องปกติ แต่คนเรานี่บอกว่าสุข สุขไม่ทน สุขไม่ทน จนไม่นาน ไม่จริง จนนานชิบหายเลย ใช่ไหมเล่า ที่มันจนนานเพราะอะไรลูก เพราะอะไรลูก เพราะคนเราเวลาจนมักจะไม่กล้า ยิ่งจนยิ่งไม่กล้า มันเป็นยังไงไม่รู้ จริงๆ แล้วคนเรายิ่งจนยิ่งต้องกล้า ต้องกล้าเพราะอะไรลูก ไม่มีอะไรจะเสียแล้วชีวิต ถูกไหมลูก ถ้าคิดอย่างนั้นนะ คิดแบบหมาจนตรอกนะ มันจะทำให้มันเจอเรื่องใหม่ๆ ได้นะลูก มันจะทำให้เกิดความกล้า นี่ยิ่งจนยิ่งกลัว ยิ่งจนยิ่งกลัว มันก็จะไม่พบกับความสำเร็จที่มันแปลกใหม่ใช่ไหมเล่า มันก็จมอยู่กับที่เก่า ที่เก่า ที่เก่า ดังนั้นนะ เมื่อเกิดเป็นคนนะ ยิ่งจนยิ่งต้องกล้า และถ้าเกิดรวยแล้วก็ยิ่งต้องกล้าเข้าไปใหญ่ ไม่ใช่ว่ายิ่งจนยิ่ง โอ้ ไม่ได้นะ ไม่ได้แล้วลูก อีขาวทองต้องเก่ง แล้วก็ต้องมีความกล้านะลูกนะ